เลยกำลังจะ act เลย lag เฉย นี่ไงสวย1 kill ไปครับวิ่งอุ้ย lag ไอ้เหี้ย ไม่ใช่ละ1 kill สวยฝีมือพี่ยังกลับมา ผมไม่กด F เอ้าเฮ้ยชิบหาย เรียบร้อยโดนเสียบตายมั้งครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux นะครับผมนี่เลยครับผมคริสตัลช็อปนะครับเป็นเพจรับเติม Robux นะครับผมระบบ ID Pass นะครับและรับกดผล game pass นะครับส่งเพชร map All Star ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ยังมีบริการของ map ต่างๆนะครับยังไงก็ฝากคริสตัลช็อปไว้ด้วยนะครับ
ก็หลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้เล่นทูชิตะมาเนิ่นนานนะครับประมาณแรมปีและในวันนี้พี่จะกลับมาทวงบัลลังก์ทูชิตะคืนเว้ย คือทูชิตะเนี่ยแบบโอ้โหเมื่อก่อนพี่เล่นแบบคือน้องก็รู้นะครับว่าใครโนหนึ่งก็ทูชิตะนะครับมันก็คือพี่เอง จริงๆมันก็คือพี่นะครับอันนี้ไม่ได้โม้นะเว้ยคือทูชิตะน้องๆอาจจะรู้นะครับถ้าพูดถึงทูชิตะหน้าพี่จะลอยเข้ามาในหัวสมองทุกคนแล้วแบบ พี่สันแม่งเล่นโคตรโหดเลยอะไรเงี้ยอุ้ยน้ำลายกระเด็นแต่ตอนนี้คือพี่เนี่ยย้ายไปวงการ เล่นคาบูชะแล้วเว้ยช่วงนี้พี่ก็จะเล่นแต่คาบูชะล่าค่าหัวนะครับโดยที่ ไม่ได้เล่นทูชิตะเลย และแน่นอนวันนี้พี่ไปเปลี่ยนเป็นฝั่งโจรเรียบร้อยนะครับเอ้า ค่าหัวกูเหลือแค่นี้อ่ะช่างมันแล้วกัน ประเด็นหลักในวันนี้คือเราจะมาเล่นทูชิตะพูด3รอบแล้วยังไม่กดไลค์กด subscribe กดแชร์อีก
ใครไม่กดนะกูจะไล่บล็อกให้หมด
เราเล่นพี่อยาก300,000แล้วอ่ะเดี๋ยว300,000พี่จะทำ Q&A นะครับก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วย เฮ้ยมันมีใครพิมพ์ว่าฆ่าผมทีแล้วนะได้เลยเดี๋ยวพี่จัดก่อน ก็คือไฮไลท์ในวันนี้เราจะมา กลับมาเล่นทูชิตะนะครับซึ่งพี่เคยลองไปเล่นเลยเว้ยพี่ลองเล่นประมาณเมื่อคืนนี้นะครับแล้วรู้สึกว่าเหี้ยมันเบาลงอ่ะอุ้ยกูเกือบโดนมันเบาลงนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าพี่ค่าหัวน้อยด้วยนะครับแต่ตอนพี่ก็ 25M เรียบร้อยแล้วนะครับเฮ้ยทำไมเกมมัน lag อ่ะกูเปิดอะไรค้างไปวะนี่มัน lag อ่ะไอ้เหี้ยใครยิงมันยิงเซิร์ฟมันมีคนยิงเซิร์ฟ
Nope.
ดูดิพี่กด F แล้วมันค้างดูนะดูนะดูนะ เนี่ย ไอ้เหี้ยมีคนยิงเซิร์ฟไอ้สัตว์โอ้มีคนบอกว่าถ้าเซิร์ฟ ping น้ำให้เราเปิดโหมดเลยนะ fast mode ใช่ไหมเดี๋ยวลองกดดู fast mode fast mode ไม่งั้นเราจะตายฟรีนะครับมีคนแนะนำมาแต่กิ้วจุ๊บรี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 บสวย น่าจะไม่ lag เลยนะครับแล้วก็เฮ้ย lag เหมือนเดิมอะคืออะไรวะโอ้ยเหี้ยการ์ดจอกลางๆ เฮ้ยมันเล่นอะไรอะอ๋อ ไม่เล่นบาร์กี้ใช่ไหมรู้สึกว่าตีไม่เข้าอ่ะ ไม่หรอกมันตีไม่เข้าเพราะดาบมันไม่แรงเว้ยดาบแม่งกังและดาบแม่งโสกังใช่ไหมอุ้ยเชี่ย lag หรือว่าเป็นเพราะคอมกว่าไม่หรอกไม่ได้คอมพี่ไว้คอมพี่แรงที่สุดใน3โลกแต่ไม่ยิงเซิร์ฟไงมีคนยิงเซิร์ฟ หรือว่ามีโปรวะงงวะ แทงกูจ้วง
Nope.
กูจ้วงครับ1 kill ไหมกูโอ้ยเหี้ย lag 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 ใจเย็นนะครับทุกคนโอ้โหแม่งเอ้ยไม่เท่เลยกำลังจะ act เลย lag เฉย นี่ไงสวย1 kill ไปครับวิ่งอุ้ย lag ไอ้เหี้ย กูไปละนี่ขนาดเปิด fast mode แล้วเนี่ย เฮ้ยกูเจอคนเหลี่ยม คุณบักเปอร์มันหนีมาลากค่าหัววะทุกคนคือพี่บอกให้มันเข้าดินนะครับแล้วแม่งไม่เข้าไอ้มันหนีมาลากค่าหัวโอ้ยเหลี่ยมทรยศ คุณเปอร์โดนลุมว่ะมาเปอร์น้องเลยพี่มาช่วยแล้วน้อง เฮ้ยมัน lag ไอ้เหี้ย คืออะไรอ่ะมันเป็นที่เน็ตกูหรือมันเป็นที่อะไรอ่ะ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละหนึ่งคิวสวยฝีมือพี่ยังกลับมามันต้องระดับไหนที่คอมกูเล่น Blox Fruits แล้ว lag กูถามจริง ดูนะพี่จะกด warp กด F ที่เลยมัน lag กันตลอดเลยดูนะเนี่ย ไอ้เหี้ยเกมเอา ได้ มาดิกูไม่สนหรอก เอ้ยไม่ไอ้เหี้ย ไอ้เปอร์คุงไอ้เปอร์ออกเซิร์ฟไปละแม่งปล่อยกูเผชิญชะตากรรมคนเดียวไปแล้วเว้ย กด F แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะเกมมันบั๊กหรืออะไรอ่ะ ผมไปกด F เอ้าเฮ้ย แล้วกูเล่นหนึ่งคิวได้ไงอ่ะหลบได้ครับ นี่ไง มา นะครับอุ้ยหลบได้นะครับ มาครับ มาครับ โอ้ ชิบหาย เรียบร้อยโดนเสียบตายมึงเข้ามาใกล้กูได้ไงล่ะโดนเสียบตายไปใส่ไกล อุ้ยสเพชดูสภาพมันเอาหายภาพนอกสภาพค่าหัวพี่ได้ 25M ครับสรุปก็คือดาบมันไม่ได้ปรับลงนะครับทุกคนใครบอกว่ามันปรับลงนี้มั่วนะครับ อ้าวมาให้กูดูดซะงั้น ไปซะหนึ่งดอก จริงๆมันไม่ได้ปรับลงหรอกเว้ยที่พี่คิดว่ามัน nerf ลงเพราะว่าค่าหัวคุณน้อยเองอะ พอไปเล่นฝั่งมารินไงปกติมารินก็อยู่แค่ 10M ใช่ไหมล่ะ แต่พี่ก็ขยันไล่นะครับช่วงนี้แค่ช่วงนี้นะ กด F ไม่ได้อะกดแล้วมันไอ้นี่อะ มา ครับ โพเพ โพเพ โพเพไม่โดนอีก คือมันควรจะโดนนะเนาะ เดี๋ยวรอหลบนะครับมันเข้ามาแล้วก็ดูดเลยสวย กินไปหนึ่งทีไม่โดนเฮ้ยมันเปิดไหนยี่ทัน จ้วงไม่โดนอีกกูเหลือจะทนละ กูสุดจะทนละ กูเอาจริง โอ้ยยังเล็กอ่ะ นี่ไง แม่งเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนผลดีกว่านะครับอาจจะเป็นแค่ผลหนวดดำไงถ้ามันกระตุกอีกแสดงว่าเป็นหนวดผลหนวดดำเว้ย ผลนี้ก็ได้ผลนี้ผลนี้ผล เนี่ยแล้วอันนี้ไม่เป็นไอ้นี่จะเป็นแค่ผลหนวดดำเพื่ออะไรวะ เนี่ยอันนี้กด F เสือกไม่เป็นอ่ะเนี่ย ไม่เป็นแสดงว่าเป็นแค่ผลหนวดดำงงว่ะทุกคนใครรู้ก็คอมเมนต์บอกพี่ทีนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ นี่ไงกูกระซวกกระซวก เฮ้ยโดนเฉย จิ้ม โอ้ยโดน ตอนนี้มันน่าจะได้เปรียบเรานะครับ อะไรอะจ้าหนู อะไรอะจ้าหนู กูใส่ได้หมดอะออกครับ เขาหลอกอารมณ์เหมือนกูเล่นนาคอสเลยตอนเนี้ย นี่ ช่วยเฮ้ยกูจะตาย ไม่ ออก ตึง โกโก้กลัว นี่ไงโกโก้กลัว แต่กูไม่กลัวมึงหรอกครับ กูไม่กลัวมึงหรอก เข้ามา ถ้าเราใจเย็นเราก็จะชนะได้แบบ easy นะครับไม่เชื่อดูได้เลย นี่ไง ใจเย็นชนะทุกสิ่งนะครับมือก็แล้วก็จะนิ่งๆนะครับมือก็จะไม่สั่นเลยแล้วมือกูสั่นยังไง โอ้ไม่ให้ได้พักเลยอัดมา6 นาทีนี่ไม่ให้ได้พักเลย นี่ไงเสียบไส้ไปหนึ่งทีเอ้ยนี่มันลูกแคนเราเหรอวะ ใช่ไหม ใช่ไหมวะอ๋อไม่ใช่วะตาฝาดเองอะ combo เดิม combo เดิม นี่ไง ก็ยังแรงเหมือนเดิมนะ ก็ยังเป็นลูกรัก GM เหมือนเดิมอ่ะตอนนี้ก็ยังเป็นลูกรักพี่ด้วย หายไปไหนแล้ววะไปเร็วเหมือนกันนะเราอะ ลิงกังนี่ ตายไปซะ โคตรชิลเอาพี่ว่าพี่ควรเปลี่ยนแล้วเว้ยไม่เล่นแล้วหนวดดำเนี่ยกูมาเล่นสายฟ้าดีกว่านะครับไม่อย่างโกงอย่างแรงอย่างเกรียน เฮ้ย นี่แลกมา มาดิ มาดิ ตายครับโอ้โหมันยังไม่ได้หายใจครบ3 ทีเลยแตกซะแล้ว ก็แบบ ไคโนหนึ่งทูชิตาเหรอน้องๆพี่ก็พูดไปแล้วนะต้นคลิปอ่ะก็บอกพี่ที่อีกรอบสิ ไม่ต้องอวยพี่ขนาดนั้นครับเขินไอ้เหี้ยว่ากูปัญญาอ่อนแล้วตอนเนี้ย โอ้ยเหี้ยแรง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  นี่ ฝัด skill ใส่ กูจะเป็นชิโร่2แล้วฝัด skill ไม่หยุดเลย ไอ้เมื่อกี้กูใช้ skill มั่วไอ้เหี้ยกูใช้ skill มั่ว เฮ้ย ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้พี่ศาสตร์ skill มั่วไอ้อย่างกังอ่ะ
Nope.
ความไม่ได้เล่นนานอ่ะเนาะคนเรา นี่ไง อันนี้ไม่มั่วนะครับ ถึงมั่วแต่กูทั่วถึงโทษที นี่ไง เฮ้ยฮันเน่ นี่ไงเสียบไส้กลางอากาศ ตุย ดูซะ ดูซะ โอ้ยเหี้ย ทำไมต้องเข้าทีเผลอตลอดเลยอ่ะฉันไม่เข้าใจเลย ฟึบ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆใจร่มๆใจร่มๆนี่ดาบลูกรักเชียวนะ
Nope.
นี่ไง คือดอกสุดท้ายมันไอ้นี่นะครับทุกคนคือมันแทงระยะไกลด้วยนะเผื่อใครบางคนยังไม่รู้นะ กูสาระอีกแล้วไม่ช่องกูต้องไม่มีสาระ มีอย่างเดียวที่สาระคือสาระเลวครับ เฮ้ย อ่ะมาดิ ใครไวคนนั้นได้ โอ้โหตอนนี้คนดูตึงแล้วมันจะซีเรียสเกินไปไม่ซีเรียสแล้วกันนะครับทุกคน ไป ซีเรียสให้เลยกูจะตายเอา
ไอ้สัส
นี่มันตึงว่ะมึงจะมาตึงรอบสุดท้ายไม่ได้นะเว้ยเนี่ยกูจะปิดคลิปแล้วเนี่ย อ่ะอย่าตึงไงบอกแล้วไงว่าอย่าตึงไม่เป็นไรครับข้างหัวรีบฮะ อือฮึ อ่ะ คือกูไม่ได้ปลดไม่ได้ปิดคลิปสักทีหรอกวันเนี้ย กูจะปิดคลิปก็ไม่ได้ปิดอ่ะ มา มาดิ มา เขาเรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส นี่ไงตายครับตัวกระจุยกระจายไปใส่ไก่ โคตรเดือดเอ้ยพอเหอะนะ ว่าพอเหอะเนี่ยพอได้แล้วมั้ง มันคือคลิปมันควรจบตั้งนานแล้วอ่ะ มันก็ยังชวนบวกชวนเล่นเรื่อยๆอ่ะ คือเวลาที่พี่อัดคลิปตอนนี้เป็นเวลาทุ่มครึ่งนะครับปกติพี่อัดสักทุ่มหนึ่งไงก็จะไม่มีคนเล่นด้วยสงสัยกูต้องเล่นประมาณ1 ทุ่มนะคนเล่นเยอะชิบหายเลย ไม่หรอกคนเล่นไม่เยอะหรอกมีแต่2ตัวเนี่ยชวนกูเล่นอย่างนั้นแหละไม่หยุดไม่หย่อนตายก็ไม่พักสักที เสียบไปอีกหนึ่งที คือพวกนายคนพอคือเราสงสารนายแล้วอ่ะเข้าใจไหม อ่ะ อุ้ย ชิมครับ เรียบร้อยอุ้ยแรงนะมันก็ยังแรงอยู่สำหรับบัฟ25 ล้านก็ยังแรงเหมือนเดิมครับ เฮ้ยเหี้ยโอ้พอเหอะนะเหี้ยมึงไม่พอกูไปเองแล้วกันคลิปแม่งยาวละ โอเคผมก็สำหรับในวันนี้ก็ขอตัดสินเลยนะครับว่า ยังคงเป็นดาบลูกรักแอดมินเหมือนเดิมนะครับแต่น่าจะดาบแรงที่สุดน่าจะเป็นโพนะครับอันนี้น่าจะเป็นอันดับ2เรามาดูว่าดาบที่เข้าจะมาในอัปเดตต่อไปเนี่ยจะแรงเท่าทูชิตะหรือว่าจะโกงเท่าโพหรือเปล่านะครับก็ฝากติดตามในอัปเดตถัดไปนะครับและอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์อันนี้ก็ยังไม่เลิกไล่กูสักทีเนาะ แล้วมันก็ไล่ทันด้วยนะ ไปนะครับ
พอจะมีโอกาสไหมให้เรากลับมารักกัน หนังสือเล่มเดิมอาจจบไม่เหมือนเดิม เล่มนี้เป็นฉบับปรับปรุงที่ผ่านมาให้มัน